พอดีก็ วันนี้นะครับมาถึงที่แล้วนะครับ ถึงที่ ซากุระ นะครับสวนซากุระ สวยงามมาก สุดยอด
เอาร่วงร่วง
เห็นไหมครับตรงนู้นก็เป็นป่า
เอาร่วงร่วง
ผักกาดกวางตุ้งนะครับ คลองที่เราไปเก็บเห็นไหม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับเขาเรียกเป็นตุ้มนะครับเป็นตุ้ม กำลังตูมเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยสุดยอดเลยเต็มเต็ม
สีนะสีขาวก็มีสีชมพูก็มีนะ
มันสองสี
ผสมผสมกัน
กำลังเป็นตูม เก่งญี่ปุ่นเขาติดตาได้เก่ง
ต้นเดียวมีสองสีนะครับ
เก่งมาก
นี่นี่เราเราเดินลงไป คลองน้ำเลยเราไม่ต้องไปตามถนนใหญ่
ใช่จะต้องลงข้างล่าง
ตอนนี้จะไปทางวิบากนะครับมุมไกลนะครับ
ถ้ามุมใกล้สวย
มุมไกล จากข้างนอก
โอเคนะครับกลับกล้องก่อน
มาเลย
เต็ม
มาเลย
เห็นไหมครับ
มาเข้ากล้อง
นี่ นี่เดินลงข้างล่างนะครับลงข้างล่าง ข้างล่าง นะครับ บ้านเราก็ บ้านเรามันก็อะไรนะอ่า อ่า ดอกไม้เลย
ดอกผักติ้ว
<laughs> มันดอกผักติ้วส้มเหรอ มา อยู่เมืองเหนือก็มีอะไรนะ
ไม่มีใคร
นางพญาเสือโคร่ง
เราแล้วอิจฉาเราแล้วเดินเนี่ยเดินสวยเลย
ช่วงมาเดินข้างบนนะครับ ช่วงกลับเดินข้างล่าง เพราะอยู่ข้างล่างมันมองเห็นหมด ครับสวยจริงๆแต่วันนี้เป็นวันเสาร์คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเป็นวันเสาร์
พรุ่งนี้จะเยอะแต่ว่าพรุ่งนี้ฝนตก
ถ้าเป็นวันอาทิตย์เพียบ เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็ร่วงหมดแล้วนะ อาทิตย์หน้า ตอนนี้กำลังร่วงลงมานิดหน่อยละ เห็นไหม ร่วงลงมันหิมะ ร่วงลงมาแล้ว สวยงามสวยงาม เห็นไหม นกก็เยอะ นกก็เยอะ เขาปลูกไปเลยร้อยสองร้อยต้นเลยนะเนี่ย เขาปลูกเป็นกิโลแล้วนะ เห็นไหมต้น จะต้นใหญ่ๆ มือกล้องมือกล้อง โอ้